ผมขับมาเรื่อยๆตรงความเร็วตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมมองกระจกด้านหลังมองกระจกด้านหลังขวาว่างด้าน ซ้ายมือว่าง ด้านหน้าผมระยะโซนใกล้รถเก๋งจอดหนึ่งคัน ผมเลย ห่างเข้ามานิดนึงก็ไม่แน่ใจมีรถอยู่มีใครอยู่ในรถหรือไม่ ตอนนี้ถนนค่อนข้างโล่งเพราะเป็นช่วงเย็นอยู่ในระยะโซนไกล มีรถเลี้ยว ไปด้านซ้ายมือหนึ่งคันในระยะโซน ใกล้ของผมด้านหน้ามีรถสวนมาหนึ่งคัน ตอนนี้ความเร็วใช้อยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมแตะเบรกชะลอความเร็วเพราะว่าข้างหน้าเป็นสี่แยกระยะโซนใกล้ ด้านขวามีรถเก๋งออกมาหนึ่งคัน ผมมองข้ามเลยด้านขวาด้านซ้ายว่างผมก็แค่รถออกมาผ่านสี่แยกนี้มาเรื่อยๆในระยะโซนใกล้ข้างหน้าซ้ายมือมีรถจอดอยู่หลายคันมากในระยะโซนใกล้ผมด้านซ้ายมือมีผู้หญิงกำลังขึ้นรถมาหนึ่งคัน และมีรถมอเตอร์ไซค์สวนมาผมด้านหน้าหนึ่งคัน และทางด้านซ้ายมือระยะโซนใกล้มีรถจอดอยู่เป็นรถตุ๊กๆและด้านซ้ายเป็นห้างสรรพสินค้า ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมองกระจกหลังมองกระจกด้านซ้ายด้านขวาว่าง ในระยะโซนกลางของผมด้านหน้ามีรถขับอยู่หนึ่งคัน ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะโซนใกล้มีมอเตอร์ไซค์ออกมาหนึ่งคันผมก็แท้สัญญาณเพราะว่าเขาไม่ได้มองกระจกหลังเขาหยุดแล้วทางด้านซ้ายมือของผม และข้างหน้าเป็นทางร่วมทางแยก ผมเลยต้องแตะเบรกชะลอความเร็วไว้ว่าระยะอาจจะมีรถออกมาทางด้านขวามือด้านซ้ายมือ ถนนเส้นนี้เป็นถนนวันเวย์